สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Flint จากช่อง corusxus นะครับ วันนี้ผมมาเล่น zuka นะครับ ในตำแหน่ง
ของจริงครับแพนด้าคนเนี้ย
Dark Slayer แล้วก็มากด
ไม่ได้อวยนะพูดเรื่องจริง
มาเจอฟอร์เรนด้วย เฮ้ยเขาว่าผมยับแน่ว่ะทุกคน ผมต้องโชว์
รอดูรอดู
นี่นายก็อย่าไปชมเยอะ เดี๋ยว
ยอยอ
อย่าไปยอเยอะ
ไอ้นี่หน่อยเพื่อน
อย่าไปยอเยอะ เดี๋ยวคนซ้ำมันเต็ม เดี๋ยวคนซ้ำมันเต็มเลย
คนซ้ำมันเยอะ
คนซ้ำมันเยอะเลย เต็มเลยแหละ เฮ้ย มาดิ
เดี๋ยวเพื่อน
มาดิ มาดิ
โอ้ย ผมก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเดินไปเช็คก่อน
เฮ้ย
นี่อะไรเงี้ย
ชิบหายแล้ว ทำอะไรลงไปนะ
เฮ้ยจบบนนะจบบนจบบนจบบน
มันมาบนด้วยเพื่อน เฮ้ยโรเลออนมันเอาเรื่องว่ะ มัน skill แรงจังวะเพื่อน
เฮ้ยไม่เอาคลิปกันเหรอเพื่อน
No! God, please, no! โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บ
เออ
มันลุมเอาผมว่ะเพื่อน กลับบ้านก็ได้ ตัวอะไรวะโมเลนด้วย เขากดไลค์ใส่ผมอะไม่อิโมจิป่ะ มีเหมือนกันอะ จะเป็นของฟรีอะนะ เฮ้ยโมเลนหายแล้วเพื่อนลืมบอก บนสองนะ ไปเติมแล้ว ไปกลางแล้วนะ มันเอามังกรเล็ก อยากเล่นหมีจอกก่อ3 อันเลยอะเพื่อน อยากลองได้เอาของโง่ๆดู เฮ้ยมันบูขึ้นบูขึ้นบูขึ้นเวทบูได้
โอ้ย บูขึ้นนะบูขึ้น
เฮ้ยเพื่อน โอ้มันไม่
เอ๊ะ
เจ็บ
ผมเจ็บจัดเลยวะ
เฮ้ยจะตาย
ได้ดึงเมฆมา
เฮ้ยแก๊กดูดแก๊กดูดโอ้เสียดายว่ะเสียดายดูดเพื่อนไม่มีคนเล่น โอ้ยิบหาย
ผมเห็นมันน่าเล่นไงเลือดมันโลงั้นเลยอะ
ไม่น่าเลยเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อน นี่จะโชว์ช่ำไม่ได้นะพ่อหนุ่ม
ถูกกลับมาขี้เกียจว้าเพื่อนขี้เกียจมา
เอาหน่อย
อืม
โอ้โหเกือบตายประมาณ มีคิวอะไรเล่น
เฮ้ยตัวอะไรมันยิงกูวะ แรงชิบหายเลย
โอ้ย ง่อยง่อยง่อย
เออ
ให้ผมเล่นกากมันลำดีนะจริงๆนะ เอ้ยไม่โมเลน
ไอ้ตู้มาเพื่อนมามา
โอ้โหมันกดแข็งว่าโมเลนมันรอดเลยเพื่อน มาดิครับมาดิครับหมีผมไม่ธรรมดานะครับทุกคนรู้จักหลิมปิงอัพเปล่าน้อง อย่าให้พี่เกิดนะ มันจะยากนะน้องอย่าให้พี่เกิดนะมันลุมผมแล้วเพื่อนๆช่วยกูด้วย
ไงเพื่อนช็อตนี้จบจ้าปะ
จบจ้าความสุดยอด
เอาไหมเอาไหมเมดอะ
มาดิฟอเรนเหรอฟอเรนเหรอ
โอ้ฟอเรนฟอเรนจมตีนเลยฟอเรนอะ
แล้วเพื่อนตัวมันพิ้ว <laughs> ไม่ต้องชมไม่ต้องชมกูเขินไม่ต้องชมสลับเออสวยเพื่อนไม่ต้องชมกู เดี๋ยวเล่นไม่ออกไปโยนสักตัวไหมเพื่อนเนี่ยเขาจะได้ด่าเราไม่อยากผมอยากลองเล่นดูนะไอจอกเกาะสามมันนะเพื่อนว่าไงจบจ้าบจบจ้าบ เอารอด่าขอโทษครับ <laughs> ใช่เพื่อน ถ้าผมอยากไปเล่นด้วยอ่ะ ไปดีกว่าไปเล่นด้วยอุ้ยเฮียแม่งจะตายเต็มเลยพี่น้อง สวยเพื่อนสวย
โอ้โห
เฮ้ยโรเลออนอยู่นี่นี่หว่า
โอ้ย โอ้โหเฮียแม่งเหรอเลียน
ไปแล้วไปแล้ววิ่งครับวิ่งจ้าหมูแตกเพื่อ
ฟอเรนฟอเรนไปฟอเรนไป
ไปมูลาดเอาว่ะมูลาดเอาว่ะมูลาด อุ้ยเฮียเสียดายป้อมป้อมก่อนป้อมก่อนป้อมก่อนไหนๆก็ได้ป้อมแล้วโอกาสมาแล้วโอกาสมาถึงแล้ว เพื่อนผมตายว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันสวย
เพื่อนเพื่อนเอานี่ดิ
เกือบตายสิ ดีนะมันเครื่องตกเมื่อกี้อ่ะมันกำลังพักเลยเครื่องตกพอดีโอ้โหใจหายวับเลย
อ่าหลอนหลอนอันติไว้หลอนหลอนหลอน
อ้าวนายได้โลมเหรอเพื่อน
เออผมจัดของตามไอ้นี่มาไง
โหตัวแม่งถึกจัดอ่ะพี่น้องแม่งอันตีทีอ่ะ เฮ้ยเอาหน่อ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 ย
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
10 องศาไปแน่วะ ไอ้ฟอเรนมาวะ ว่าครั้งมันพลิกมาไหมวะเทวะ
เท่โอ้ยนี่ไงจัดความเท่เขาหนึ่งที
เออ พลิกมาตายแล้วครับ
จัดความเท่เขาหนึ่งที
ไม่มีล้างด้วยเพื่อนนี้
ปุบปับรับโชค
เดี๋ยวดึงมันมาแล้วผมตายเองวะ ไปวะ
มันก็น่าสนใจอยู่นะจอกอ3 อัน อยากได้จอกอ3 อัน ก็ลองดูอะใครว่ามันไม่แรงนะจอกอ3 อันนะให้พูดใหม่เลย โอ้ยเกือบโดนอันติ โอ้ ไม่ได้คิวเลยวะ ไม่ได้คิวเลยอ่ะไม่จบชาร์จเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยมูลาไปดิเพื่อน โอ้ยเชี่ยว่าวอ่ะ
มันเกิดแล้วนะมันเกิดแล้วนะ มันเกิดแล้วนะ คิดไม่ออกครับบอกเลยว่าภารกิจเรา3เจาะเกาะเฮ้ยโดน
Okay.
เราคนจริงแล้วเราไม่พับกับบ้าน
อุ้ยเฮีย เฮ้ยมันเอาผมเลยดูเลือดน้อยมันไม่สนแล้วมันวิ่งไถ่อย่างเดียวเลยพวกนี้ ตายไม่ตายได้ไงโมเลนกับซูเปอร์แมนไล่ตายเพราะซูเปอร์แมนนี่แหละนี่ไงฮิตเดียวเองโอ้ขอโทษครับพี่ผมขอโทษละกัน ขอโทษละกันขอโทษครับพี่โอ้โหหาย เออสวยสับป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 ับโอ้สับลมด้วย
ไอ้เหี้ยแค่
เส้นกุหลาบสับลม
เฮ้ยล้างแล้วล้างแล้วเฮ้ยมารับได้ป่ะรับได้ป่ะ ไอ้เหี้ยนี่เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยเอาดิเอาดิดิ เอาดิเพื่อน
วิ่งมานี่เพื่อนวิ่งมานี่
เฮ้ยมัน
ไอ้เหี้ยกูโดดกูจะ cancel ulti
แห้งแห้งแห้ง
เมื่อกี้จะ cancel ulti โอ้โหขอโทษ
เอาดิเอาดิ
เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นหรอกนะ ขอคลิปตัวหนึ่งยังไม่ได้มุลาเลยพี่น้อง
Okay.
ภารกิจ3เจาะ ได้แล้ว
In their tongue, he is Dovahkiin,
ดูดสองดูดสามครับ
Dragonborn.
โอ้โห
Yeah, boy.
ฟอเรนตายนะฟอเรนตายฟอเรนตาย
ผมเมื่อกี้ดูดจบจ้าบเลยอ่ะดูดสามอ่ะ
ไปกักฟอเรนให้
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ
โทษ
แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
โอ้โหกูโดน shutdown
เมย์น่าจะตาย
โอ้โหไม่นะไม่นะไอ้เหี้ยโยนจัดๆเลยสัส
สวยเพื่อน เพื่อนโอ้ย
โอ้โหเตะลำล้ม
<laughs>
ร้อยไอ้เหี้ยโยนเกมชิบหาย ทีม เรียบร้อยครับจบจ้าบครับไหมล่ะ
ผมเริ่มยืนไม่ได้แล้วว่ามันแรงมาก
Twinkle,
โอ้ยล้างให้มีด้วยโอ้ยแล้วกู
โอ้โหตายอยู่ดีว่ะเพื่อน เตะล้ำเตะล้ำได้ไหมเตะล้ำดิเตะล้ำเตะล้ำเลยเพื่อน
เฮ้ยไม่มีล้างเนาะ
โอ้มันไม่มีซีซี
เฮ้ยมีเกิดมีเกิดมีเกิดเฮ้ยมีเกิด
โอ้โหไม่ทันแล้วเตะกูช้าไปหน่อย เออเอาหมดเพื่อนโอ้โห จังหวะเมื่อกี้โดดเข้าไปก็สิกค้างอีกแหลกๆหน่อยนวงๆด้วยโอ้โหไม่เท่เลยกูตาย3แล้วไม่หล่อเท่เลยไม่เฟี้ยวเลยโถนี่ มาเร็วทุกคน
เอาเลยผมดูต้นทางฮะ
เฮ้ย
มาพอริมมา
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมฆ่าเองฟอเรน ยิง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  เฮ้ยมันโรเลออน ulti แล้วโรเลออน ulti แล้ว
Okay.
เฮ้ยฟอเรนฟอเรนข้างหน้า โห โหแม่งเจ็บอยู่หน้า เทลยิงเจ็บหน้าตัวบางเทียบเลยกูเนี่ย
Nope.
มาดิครับอุ้ยมันมีเคียวทุกคน
ชาวบ้านเรียกลงแขก